อันนี้ก็เป็นทางลงเขานะครับ ระยะทาง 3 กิโลเมตร มีป้ายแจ้งเตือนนะครับ ให้ทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าทางลงเขาถ้าเราใช้เกียร์สูง โอ้ เขาสวยงามมากครับ เห็นภูเขาไหมครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เกียร์สูงนะครับ รถก็จะลงเร็วมากนะครับ ถ้ารถลงเร็วก็คือเราจะควบคุมรถไม่อยู่นะครับ โอ้ ภูเขาสวยงามมากครับ ก็เลยต้องให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ เพื่อชะลอความเร็วของรถนะครับ อันนี้คือหลักการขับรถลงเขานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้โห เขาสวยงามมากจริงครับ อันนี้ก็ โอ้ ถนนดีมากครับ มีการตีเส้นเพื่อเตือนให้รถแบบไม่ขับลงข้างทางนะครับ ก็ทางขาลงนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ประเทศไทยนะครับ ถนนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้โห เขาสวยงามมาก สวยงามจริงครับ โอ้ สุดยอดเลยดูดิ ขณะนี้เวลาประมาณ 7 โมงพอดีนะ 7 โมงเช้า ดูดิ ภูเขาสวยงามมากครับ อันนี้ทางลงเขานะครับ ยาวเลยนะครับ 3 กิโลเมตร ถนนดีมากครับ นี่คือถนนบนเขาของประเทศไทยนะครับ เนี่ยรถทุกคันให้ใช้เกียร์ต่ำทุกคันนะครับ อ๋อมีจุดชมวิวทิวทัศน์อีกระยะทางอีก 1 กิโลเมตร จะเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ นี่เป็นเขานะครับผมนี่เขาสวยงามมาก โอ้เป็นทางลงเขานะครับ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ ผมประเทศไทยนะครับ นี่สว่างแล้วอากาศดีมากครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 20 องศานะครับ แดดก็ออกแล้ว7 โมงเช้าแล้วนะครับสภาพถนนก็สวยงามแบบนี้นะครับ วิวก็สวย ถนนก็สวย โอ้สนุกเลยครับ ขับเพลินเลยครับ สุดยอดมากครับเผื่อใครจะมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ หรือว่าจะไปเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ใช้เส้นทางนี้ก็ถือว่าขับสบายนะครับ ปลอดภัยขับสบาย ถนนดีครับ ดีมากครับ เนี่ยต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ รถจะได้ไม่ต้องไหลเร็วเพราะจะค่อยๆไหลลงนะครับนี่โอ้โห เขาสวยงามมากครับ สุดยอดครับ ดูดิครับโอ้โหข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นป่าไผ่หรือว่าต้นไผ่นะครับเป็นเขาที่ห้วยตอง อันนี้สะพานห้วยตอง อ๋อ นี่สะพานนี้ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ สะพานห้วยตอง สะพานนี้สูง 50 เมตรนะครับผมเนี่ยช่วงเนี้ยในจุดชมวิว เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้เป็นสะพานห้วยตอง เป็นสะพานที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ สูง 50 เมตรนะครับ เป็นสะพานห้วยตองนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้ก่อน จอดพักรถตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะถ่ายรูปกับสะพานห้วยตองนะครับผม